สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาใช้โปรแกรม Cvent Beam ในการคำนวณโครงสร้างนี้นะครับ โดยจากโจทย์ที่อาจารย์ให้มา เขาต้องการให้ค่ากรเนี่ยครับ มีค่าที่เพิ่มสูงขึ้นครับ โดยอย่างแรกเราต้องกรอกข้อมูลก่อนครับ โดยคานเนี่ยมีอยู่ หก ช่วงครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีคานยื่นทางด้านซ้ายครับ แล้วก็กรอกข้อมูลไป หก ช่วง มีคานยื่นทางด้านซ้าย โดยระยะคานที่ศูนย์นะครับ ก็จะเป็น สอง เมตรครับ หนึ่ง เป็น สี่ ครับ สอง เป็น ห้า ครับ สาม เป็น สี่ ครับ สี่ เป็น สาม ครับ ห้า เป็น สี่ ครับ ส่วน หก ก็จะเป็น หก และใส่น้ำหนักบรรทุกครับ จากโจทย์ที่ให้มาครับ ให้มา ศูนย์จุดห้า ตันต่อเมตรนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย แล้วก็กดคำนวณครับ จากรูปนี้ครับจะเหมือนโจทย์ที่อาจารย์ให้มาเลยครับ โดย เราต้องการให้ค่านี้เพิ่มครับ เราก็จะต้องลดน้ำหนักของคานในช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ แล้วก็เว้นไปอีกช่วงหนึ่งครับ คือช่วงนี้ครับ ก็คือ แล้วกดคำนวณครับ ตอนนี้เราก็ได้ค่า m ในส่วนนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากโจทย์เยอะเลย จากโจทย์ที่ให้มาเป็น ศูนย์ เอ่อ ศูนย์จุดหกหกหก ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเก้า นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ